กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Contryball at War นั่นเองนะซึ่งเป็นเกมแนวสงครามบอลลูกบอลประเทศนั่นเองนะคิดไปแล้วใช่ไหมเออก็เป็นประมาณนั้นแหละ ซึ่งเราจะมาเล่นกันเลยแล้วกันนะเดี๋ยวไปที่เกมใหม่นะแล้วก็จะมีหลายโหมดเลยนะสงครามปฏิวัติอเมริกา สงครามเจ็ดปี สงครามศิลาอาณานิคมมีประเทศไทยด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ผมยัง ปลดบอลปลดอะไรปลดล็อกลูกบอลประเทศยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะก็อาจจะไม่มีประเทศไทยนะก็มีสงครามนโปเลียน สงครามใครมีอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปเล่นในสงคราม เออปืนคาบศิลาและอาณานิคมก็แล้วกันนะฮะนี่ผมมีประเทศแค่นี้เองนะก็ถือว่าโคตรน้อยเลยนะ ก็เดี๋ยวเราจะเล่นเป็นประเทศ เออฝรั่งเศสแล้วกันเนาะเออฝรั่งเศสเล่นกันเลย โอเค มันก็จะให้เลือกโหมดนะว่าจะโหมดง่ายโหมดยากโหมดแข็งโหมดฝันร้ายนะผมแนะนำเลยแนะนำปกติซะดีกว่านะเพราะว่าถ้าเลือกแข็งเนี่ยคุณแทบจะเล่นอะไรไม่ได้เลยนะฝันร้ายก็เหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวเราจะอ่ามีสองโหมดอยู่ตรงฝั่งนี้นะเลือกโหมดเกมนะจะมีขัดแย้งก็คือ จะมีหลายๆประเทศเนี่ยขัดแย้งกันนั่นเองก็ทุกอย่างก็จะเป็นประเทศเออนั่นแหละเออส่วนพิชิตเนี่ย เราก็แค่พิชิตไปเรื่อยๆนะยึดพื้นที่ไปเรื่อยๆนั่นเองตอนนี้เราก็เข้าไปอยู่กันในเกมแล้วนะฮะดูที่มุมด้านบนนะฮะในเรื่องของทรัพยากรนะเรามีเงินอยู่หนึ่งพันนะสีเขียวก็คือพันธมิตรสีฟ้าก็คือหุ่นเชิดหุ่นเชิดก็คืออะไรก็คือเมืองที่เป็นเมืองขึ้นเออเมืองเมืองที่เป็นเมืองขึ้นของเราก็คือเราสามารถควบคุมเขาได้นะตอนนี้
Wow.
นี่ประเทศผมก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะประมาณนี้เราก็แค่ยึดพื้นที่ไปเรื่อยๆนั่นเอง โอเคและเราไปดูที่กองทัพบกกันนะฮะกองทัพบก กองทัพบกมันก็จะบอกว่าเรามีทหารกี่คนนะเราก็ปลดล็อกแล้วก็เออเอออัปเกรดไปเรื่อยๆนะเพื่อเพิ่มศักยภาพของกองทัพของเรานะเออก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะในเรื่องของรัฐบาลก็จะบอกในเรื่องของทรัพยากรของเรานะนี่ทรัพยากรเราโคตรน้อยเลยเข้ามาดูในบ้านนี่เดี๋ยวดูดิโคตรน้อยเลยนะ แล้วก็ไปดูที่ศูนย์การค้าแล้วก็สามารถทำการค้าขายกับหลายๆประเทศได้นะฮะสถาบันศึกษาก็สามารถเอาเงินมาได้นะนำมาใช้อะไรอย่างนี้ เราจะเอาเงินอะไรมาเอาเงินมาแล้วกัน คลังปืนใหญ่แล้วก็วิจัยปืนใหญ่ได้นะแต่ว่ามันใช้ทรัพยากรเยอะเกินไปอ่าก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะบอกมาแค่นี้ก็แล้วกันตอนนี้เลเวลเรายังเป็นเลเวลหนึ่งเราก็อาจจะยึดในแถบแอฟริกาก่อนเลยนะ โอ้เอาเป็นพื้นที่ใหญ่ๆก่อนเลยแล้วกันเอาตรงนี้ละเอามาใช้ก่อนเลยนี่มีประเทศไทยด้วยนะเออเราก็ปล่อยเล่นไปเลยนะโอเคแล้วก็กดตรงนี้มันก็จะข้าม turn นะ โอเค สนุกเลยนะถ้าคุณเล่นไปนานๆมันก็ไม่เบื่อเลยนะสำหรับผมก็คือไม่เบื่อเดี๋ยวผมจะยึดในแถบแอฟริกาก็แล้วกันนะเออมันน่าจะยึดง่ายเพราะว่าเรายึดแอฟริกาเสร็จแล้วก็ยึดยุโรปนะเป้าหมายของเรา เออหรือว่าเราจะยึดสเปนดี สเปนพื้นที่พี่แกโคตรใหญ่เลยนะงั้นเรายึดแถบแอฟริกาแหละดีสุดละเราจะทำการค้าขายนะผมแนะนำนะไปที่ศูนย์การค้าแล้วเราก็เออ เออทำการค้าขายกับทรัพยากรที่เราอยากได้นะอย่างเช่นสมมุติเราจะอัปเกรดพลทหารคนนี้ให้มันแข็งแกร่งอ่ะเราใช้หนังสิบ อ่าแล้วก็มาห้าสิบอะไรอย่างงี้ก็อัปเกรดไปเรื่อยๆนะอ่าสมมุติคุณอยากไอ้ฐานเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยมันต้องใช้หนังสิบใช่ไหมแล้วก็ไปที่ศูนย์การค้านะทรัพยากรที่เราต้องการก็เป็น หนังสิบแล้วกันเนาะหนังสิบแล้วก็ในเรื่องของเราจะให้ของเขาอ่าเราจะเอาเป็นเงินแล้วกัน เงินสักแปดแล้วกันเล่นเหลี่ยมหน่อยเอาเงินน้อยๆอ่ะเอาไป ผมแนะนำนะเราควรสร้างพันธมิตรไปเยอะๆนะครับผมเดี๋ยวดูซิจะมีใครมาซื้อของกับเราเปล่า ปกติ turn แรกมันต้องมีคนมาซื้อของกับเรานะ เดี๋ยวผมจะสร้างพันธมิตรกับ ประเทศที่น่าจะยิ่งใหญ่ที่สุดเลยแล้วกัน เดี๋ยวไปดูที่โลกกันก่อน อันดับ เดี๋ยวดูซิกองทัพบกประเทศไหนสหรัฐสหรัฐโอ้โหในเรื่องเราดูเศรษฐกิจดีกว่าโอ้รัสเซียเศรษฐกิจโคตรดีดังนั้นจับมือกับรัสเซียดีเอารัสเซียไม่ต้องการงั้นก็เอากับอังกฤษก็แล้วกัน อ่า ก็เป็นพันธมิตรกับอังกฤษแล้วนะครับ ตอนนี้ โอเค แล้วเราก็ไป turn ต่อไปเลยอะนี่เรามีคนมาซื้ออเมริกามาซื้อของของเราแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราจะอัปเกรดพลทหารของเราแล้วนะตอนนี้ กองทัพบกนะฮะสรรหาคนไปอัปเกรดเลย นี่ ต่อไปสิ่งที่ผมต้องการก็เดี๋ยวจะไปทำการค้าขายเพิ่มนะ ผมจะเอาเป็นในเรื่องของไม้ห้าสิบนะ เพราะว่าอัปเกรดเป็นขั้นสามมันก็ใช้ไม้ห้าสิบนะ ผมรู้นะ ต่อไปก็ใช้อาหาร เราใช้เงินเหมือนเดิมดีกว่า เงินสักห้าสี่สิบ เงินสักสามสิบเก้าแล้วกัน สามสิบเก้าหวังว่าจะมีคนซื้อนะกองทัพใหม่เลย เอามาอีกสักหนึ่งคนนะเป้าหมายต่อไปเราจะบุกประเทศอะไรดี เดี๋ยวเช็คกองทัพก่อน อันนี้เป็นพื้นที่ของใคร อียิปต์ใช่ไหม ฐานพี่แกไม่ถึงเลเวลสองเลยนะ เดี๋ยวผมเอาไม้จาก เรามีคนสั่งซื้อไม้ก่อนนะตอนนี้ ทรัพยากรเรายังน้อยนะ ผมว่าเดี๋ยวเราจะยึดออกโตมันเลย ประกาศสงครามกับจักรวรรดิออกโตมัน มาดิ เดี๋ยวยึดพื้นที่สะนี้ก่อนเลย เอ้ยเดี๋ยวเรายึดท่าเรือเขาก่อน ท่าเรือสำคัญ ยึดก่อนเลย ทหารเลเวลหนึ่งเองเหรอทหารกระจอกเอ้ย บอทมันเก่งอยู่นะทุกคน เออนี่ มันก็จะเป็นแบบนี้นะในการทำสงครามแล้วก็ลากทหารจากช่องของเราขึ้นไปวางข้างบนนะ เออเกมนี้โหลดได้ใน Play Store นะถือว่าดีมากเลย เป็นเกมในมือถือเล่นบนคอมก็ได้นะ นี่กดเลขสี่กดข้างบนนะฮะ จบอย่างเร็ว ไวซะเหลือเกินจักรวรรดิออตโตมันก็ไม่ได้เก่งอะไรนี่ โอเคสถาบันการศึกษา เราหนังมาเพิ่มแล้วสองนี่ยึดเมืองหลวงเลยอิสตันบูลใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราเอาฐานไหวไหมเนี่ย โอ้โห ดูสภาพแล้วเหมือนจะไม่ไหว อาจจะต้องอัปเกรดพลทหารเพิ่มขึ้นไปอีกเป็นเลเวลสี่ไหนดูสิกันของเรา ต้องเลย turn ต่อไปอ่ะ เราอาจจะมีการสูญเสียทหารไปเล็กน้อยนะ แต่ไม่เป็นไร สงครามต้องมีการสูญเสีย กันบ้างแหละ ส่งไปเลยทหารเราอาจจะตายไปบางคนนะ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะสงครามต้องมีการสูญเสียกันบ้างนะฮะ โอ้ โอ้โห โหดจัดเลย ผมไหวไหม ไหวอยู่ โอ้โหเกือบตายหมดกองครับ เออฐานพี่แกเยอะจังวะ ไม่คิดถึงที่ฐานหมดตัวยังไงอ้าวเขายอมเป็นหุ่นเชิดของเราแล้วนะฮะดีใจจังเลย อ่าแล้วเราก็ได้ทรัพยากรมาเพิ่มเดี๋ยวเอาไปเหล็กแล้วกันนะ โอเค ตอนนี้เราสามารถภาคผนวกหุ่นเชิดเขาได้นะ จะเอาดีไหมเดี๋ยวขอร้องขอเงินก่อนเอาเงินมาก่อน แล้วก็ถ้ามีทหารก็ขอหน่อยละกันไม่มีภาคผนวกหุ่นเชิดเลยละกันเนาะใช้เวลาประมาณ เยอะอยู่นะนี่เราก็จะได้ทรัพยากรเงินทองเข้ามานี่ทรัพยากรแร่ธาตุอะไรต่างๆโห เอาไปวิจัยปืนใหญ่กันดีกว่านี่อาณาจักรฝรั่งเศสของเรายิ่งใหญ่ขึ้นแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูโลกกันดีกว่า อันดับ โอ้โห ราชวงศ์ฝรั่งเศสเออ ก็เด่นกองทัพบกดี ฝรั่งเศสยังไม่ติดเลยนะแต่ไม่เป็นไรนะกองทัพเราแข็งแกร่งก็พอ นี่อาณาเขตเราอยู่เป็นอันดับหนึ่งเฉยเลย อาณาเขตกูอันดับหนึ่งอยู่เลย อาณาเขตกูใหญ่กว่ารัสเซีย What the hell ไม่เป็นไรต่อไปเราจะทำการสร้างปืนใหญ่กันเลยละ บอกเลยปืนใหญ่เกมนี้โหดนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเก็บเงินไว้ทำอย่างอื่นดีกว่าเก็บทรัพยากรไว้ทำอย่างอื่นผมจะนำไปปลดล็อกเป็น มิลิเทียไหม กองทัพแล้วนะ ซื้อได้ไหมเนี่ย สถานมาหนึ่งอันแล้วกัน โอเคเราอัปเกรดได้อยู่ผม อ่าเดี๋ยวเราซักซื้อมาหนึ่งอันนะ แล้วเราก็จะทำการบุกอียิปต์กันต่อเลย ไหนดูซิอียิปต์ขอเช็คกองทัพหน่อย เลเวลสองทั้งหมดเลย เดี๋ยวต้องยึดอียิปต์เลยประกาศสงครามกับอียิปต์นะเป้าหมายต่อไปนี้ผมอาจจะยึดอียิปต์เสร็จผมอาจจะยึดซาอุดิอาระเบียเลยแล้วกันเนาะ แล้วก็ปิดคลิปเลยแล้วก็จะมี อี พี ต่อไปก็แล้วกันเนาะอืม ดีตอนตอนภาคกลางของเขาก่อน ส่งกองทัพไป จะไหวเหรอหนูอียิปต์เอ้ย อันดับที่เคยรุ่งเรืองมาเจอจะร่มสลายแล้วเพราะว่าโดนฝรั่งเศสยึด ตายซะเถอะ พวกอียิปต์เอ้ยตายแล้วนะ ได้เงินมาแปดร้อยหกนะฮะ แปดร้อยหกเหรียญนะ อ่ะ เดี๋ยวสีถาดพี่แกเหลือสองแล้วพี่แกจะยอมเป็นหุ่นเชิดเราไหมเธอนี้ผ่านเหมือนอียิปต์จะตอบโต้เราด้วยแฮะ ตอบโต้เหรอหนู ตอบโต้เหรอเราอะฮะ ตายซะเถอะ ส่งกองทัพไป เร่ง speed เลยเพราะว่าผมก็ชนะอยู่แล้วนะรู้จักสภาพนะ เกมนี้น่ะในเรื่องของ เอออะไรวะการอัปเกรดของทหารนี่สำคัญที่สุดนะทหารใครเก่งแข็งแกร่งกว่าก็ชนะไปนะ ก็ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเรายึดได้อีกเราแถบด้านล่างให้อย่างเดียว โอเค เราจะไม่ยึดพื้นที่ใหญ่นะพื้นที่เล็กๆน่าจะมีเงินเยอะ โอเคเดี๋ยวดูซิเขาจะยอมเป็น ตุ๊กตาที่ต้องการของเราไหมไม่ยอม ไม่ยอมไม่ยอมเป็นเมืองขึ้นของเราอ่ะแย่จังเลย เช็คหน่อยดีจะยอมไหมไม่ยอมอีกโหใจดิเดี๋ยวยึดครองสุเอก่อนเลย ยึดเลย ยึด ส่งไปให้หมดเลย ยอมยังเดี๋ยวดูซิยอมยัง เหมือนจะยังไม่ยอมแฮะเดี๋ยวซิได้ปืนใหญ่แล้วนะ เดี๋ยวเราจะ ยึดพื้นที่ใหญ่ๆเขาอีกนะ ให้เขามีเงินไปพัฒนา โอเคแล้วก็จะยึดตรงนี้อีกนะค่อยๆยึดไปเรื่อยๆนะ ไม่ให้เขามีเชื่อมไม่ให้เขามีทางเชื่อมต่อกับ ตรงนี้นะโอเคยอมหรือยังไม่มีอ้าวยอมแล้ว ยึดเลยแล้วกันภาคผนวกขุนเชิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูดิมีหน่วยอะไรบ้าง ขอหน่วยขอหน่วย ไม่มีหน่วยฮะ ขอภาคผนวกขุนเชิดเลยแล้วกัน นี่ได้ทรัพยากรมาอีกแล้วเยอะจัดจัด ต่อไปเดี๋ยวเรามีเงินประมาณเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งแสนเอ้ยหนึ่งหมื่นแล้วนะตอนนี้ ผมว่าเราควรจะปลดล็อก militia นะ เดี๋ยวก่อนจะปลดล็อก militia เราไปพัฒนาปืนใหญ่เพิ่มเลย อัปเกรด ต้องการฐานร้อยห้าสิบ สร้างอีกหนึ่งงาน ประมาณนี้แล้วกันอย่างน้อยแล้วก็ปืนใหญ่ขั้นสองแล้วเตรียมตัวบุกซาอุดิอาระเบียเลยแล้วกันงั้นเราจะข้ามตอนนี้ไปเลยแล้วกันนะเราผมฟาร์มของเสร็จตอนนี้ผมก็ฟาร์มของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะโซนสลัดก็มาบุกพอดีเลยนะแต่ไม่ใช่ฝั่งผมนะเหมือนจะแถบเอเชียซะมากกว่านะเดี๋ยวดูที่ประเทศไทยดูไม่ได้ฮะแต่ฐานเก้าคนเลยนะเยอะนะ เยอะผมอีกฐานผมแค่หกคนเองแต่ฐานผมแข็งแกร่งนะ เดี๋ยวดูที่ซาอุดิอาระเบียฐานห้าคนไหวๆบุกเลยละกันซาอุดิประกาศสงคราม อ่ายึดตรงกลางก่อนเลย ส่งไปเรามีปืนใหญ่สองกระบอกนะฮะ เออเอาไปหนึ่งกระบอกก็หนึ่งกระบอกเว้ย ประกาศสงคราม นี่ส่งไปสองคน ปืนใหญ่เรามีรัศมีทำลายล้างสูงนะ ถ้าผมอัพปืนใหญ่ไปเลเวลสามเมื่อไหร่เนี่ยโคตรโหดเลยนะเลเวลหนึ่งก็ซ้ายอย่างเดียวเนี่ยปังปังปังตายหมด ตอนนี้เรามีปืนใหญ่เป็นชาติไอ เดี๋ยวผมชี้พื้นที่ด้านล่างเสร็จเขาน่าจะยอมเราแล้วมั้ง เอาต้องยึดตรงนี้ก่อนนะก็ได้ ยึดให้แตกเลย เอาซาอุดิอาระเบียหายไปแล้วเอ้า แล้วด้านล่างคืออะไรเนี่ยอ๋อเอธิโอเปีย นึกว่าซาอุดิอาระเบีย โอเคเดี๋ยว อี พี ต่อไปเราจะบุก โปรตุเกสเลยไหม ที่โรนัลโดบ้านเกิดโรนัลโดแล้วสู้เลยนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเป้าหมายต่อไปเราจะบุก เอธิโอเปียแล้วกัน อี พี หน้าแล้วกันเนาะบุกเอธิโอเปียเสร็จก็จะบุกไลบีเรียแล้วก็อาจจะบุกแถบยุโรปกันบ้างแล้วก็จะอิตาลีนะ แล้วก็สเปนอะไรอย่างนี้ เราฐานผมพร้อมกันนะ อี พี หน้าเตรียมตัวรับดูกันได้เลยนะตอนนี้ โอเค ใครที่ดูคลิปนี้จบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยใครที่กดอย่างนี้โอเคตามนั้นก็จบ